สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Signore Closet นะครับ ผมแม็กธนกรนะครับ
ครับผมเป้ครับ
ครับผมก็ผมเชื่อว่าหลายๆ คนตอนนี้นะครับก็กำลังมองหานะครับชุดสูทชุดใหม่อยู่นะครับสำหรับไปใช้ในงานต่างๆนะครับในช่วงนี้นะครับแต่ด้วยสภาพอากาศบ้านเราในเมืองไทยค่อนข้างจะร้อนขนาดนี้นะครับผมเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยก็กำลังคิดอยู่ว่าเราจะเลือกผ้าตัวไหนดีนะครับที่จะมาตัดชุดสูทของเรานะครับวันนี้ผมกับทางคุณเป้เนี่ยก็จะมาแนะนำนะครับผมมีผ้าชนิดหนึ่งนะครับผมที่เป็นทางเลือกที่ดีนะครับแล้วก็เราอยากจะแนะนำนะครับมันเป็นผ้าที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวค่อนข้างสูงนะครับแล้วก็คิดว่าเป็นตัวเลือกที่ดีนะสำหรับสภาพอากาศในเมืองไทยบ้านเราแบบนี้นะครับก็ผ้าที่เราจะพูดถึงนี้ก็คือจะเป็นผ้าที่เรียกว่าเป็นผ้า Hopsack นะครับผม
ก็วันนี้เราจะมาพูดกันนะฮะว่าผ้า Hopsack คืออะไร มีลักษณะเป็นยังไงบ้าง แล้วก็ทำไมถึงเหมาะกับสภาพอากาศของเมืองไทยเนาะ แล้วก็ข้อดีข้อเสียของ Hopsack มีอะไรบ้าง ถ้าเราถูกใจผ้า Hopsack แล้วเนี่ย เรามีวิธีการเลือกผ้าจากโรงทอที่ไหน ซึ่งก็มีหลายเจ้าเนาะคุณแม็กซ์เนาะ แล้วก็สุดท้ายเนี่ยจะจบที่ความเป็นทางการนะของผ้า Hopsack เนี่ยว่าเราจะเอาไปใส่กับลุคแบบไหนได้บ้าง แล้วก็ใส่ไปโอกาสไหนได้บ้าง
ก็เดี๋ยวยังไงเรามีแขกรับเชิญท่านหนึ่งนะครับเป็นทางเจ้าของร้านของ Primary Haus นะครับเดี๋ยวจะมาพูดคุยเพิ่มเติมเกี่ยวกับตัวผ้าตัวนี้ด้วยนะครับเดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยครับ
สวัสดีครับผมพี The Primary Haus นะครับผม
ครับผมสวัสดีครับคุณพีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ก็จริงๆวันนี้เราก็พูดถึงเรื่องผ้า Hopsack นะคุณพีนะฮะก็จริงก็อยากรู้นะว่าผ้า Hopsack เนี่ยมันมีข้อดียังไงบ้างคุณพีครับ
หนึ่งเลยครับที่รู้สึกว่ามันเหมาะกับอากาศเมืองไทยคือมันค่อนข้างโปร่ง แล้วมันสามารถแบบว่าระบายอากาศได้ดีคนไทยจะชอบชินกับความรู้สึกว่าใส่สูทแล้วมันร้อน
อ๋อ
แต่อยู่ที่ว่าความสำคัญคือผมว่ามันอยู่ที่ว่าเราเลือกเนื้อผ้ามากกว่าว่ามันเหมาะกับโอกาสที่เราใส่หรือเปล่า
อืมอืม
อย่าง Hopsack อันเนี้ยมันด้วยการที่มันทอได้ค่อนข้างโปร่งเดี๋ยวอาจจะตัวเนี้ยอาจจะได้เห็นได้ชัดว่าแบบ มันมองได้ค่อนข้างทะลุเนี่ยครับ
อืมอืม
อย่างเงี้ยมันจะทำให้ระบายอากาศได้ดีเราใส่แล้วไม่รู้สึกว่ามันร้อนจนเกินไปครับ
อืมจริงๆผมก็สังเกตว่าการคำว่า Hopsack เนี่ยมันคือมันจะเป็นเสมือนกับเป็นเรื่องของการทอใช่ไหมถ้าเกิดใครนึกไม่ออกอาจจะนึกถึงเป็นเขาเรียกว่าเป็นผ้ากระสอบอะ
ผ้ากระสอบใช่ครับผม
ผ้ากระสอบก็คือเป็นกระสอบข้าวที่เราใช้เอาไว้ใส่ข้าวสารนะฮะใช่ก็
ใช่ใช่ประมาณนั้น
มันก็เป็นหนึ่งในผ้าวูลนะครับที่มีคุณภาพค่อนข้างสูงนะแต่ว่าผ้าเนี่ยถ้าเกิดเรายกขึ้นมาผ่านแสงเนี่ยเราก็จะเห็นได้ว่าแบบมันจะมีความโปร่งนะแล้วก็น้ำหนักค่อนข้างเบามันสามารถแบบทะลุเห็นด้านหลังได้เลยนะครับคนก็เลยนิยมเอามาตัดเป็นเสื้อผ้าใส่นะครับใน
ใช่
สภาพอากาศที่ค่อนข้างจะแบบร้อนแบบเมืองไทยอย่างเงี้ยนะฮะหลักๆเนี่ยก็ผมก็คิดว่ามันก็เป็นตัวเลือกที่ดีนะสำหรับเมืองไทยเพราะมันสามารถใช้ได้ในหลายๆ occasion ต่างๆไม่ว่าจะเป็นแบบคุณสามารถใส่เต็มไปงานแต่งงานก็ได้นะครับหรือคุณจะสามารถ ใส่ไปเที่ยววันเสาร์อาทิตย์ก็ได้ใส่กับกางเกงยีนหรือว่าใส่กับกางเกงขาสั้นหรือแม้กระทั่งแบบกางเกงชิโน่นะครับก็สามารถใส่ได้วิธีการเลือกผ้า Hopsack เนี่ยมันเป็นยังไงบ้างคุณพี
ความเห็นของผมคือเน้นดูเนื้อผ้าของแต่ละแบรนด์ก่อนเพราะแต่ละแบรนด์การทอ hopsack เขาค่อนข้างแตกต่างกัน คือลักษณะการทอเหมือนกันแหละแต่เขาจะมี layer ที่แตกต่างกันอันเนี้ยอย่าง VBC มันก็จะได้ texture ที่แบบ สีกลมอย่างสมมุติตัวนี้สีกลมมันมีความเหลือบๆม่วงๆนิดนึงแต่ถ้าเกิดเป็นตัวอย่าง Fox Brother ที่เป็นสีกลมมันก็อาจจะแบบ เป็นกลมชัดเจนไปเลย
อืม
ครับผมจะเป็นสีกลมแบบชัดเจนไปเลยเข้มๆไปเลยอันนี้อยู่ที่ว่า taste ของแต่ละคนแล้วครับว่าชอบแบบไหน
อืม
ในเรื่องและส่วนในเรื่องของแบรนด์ก็หลากหลายตามความชอบแล้วแต่ขึ้นอยู่กับ budget ด้วยแต่ถ้าเกิดเราไม่ได้ซีเรียสเรื่อง budget ก็ ลองดูหลายๆแบรนด์ไปได้เลยตั้งแต่ VBC Fox Brother หรือ Holland and Sherry จริงๆมันมีหลายแบรนด์มากครับที่มี Hopsack Cachopoli ก็มีหรือว่าผ้าวินเทจต่างๆอะไรพวกนี้ที่แบบว่าแต่ละร้านเขาอาจจะมีตัวที่เป็น archive ของเขาอันนี้ก็แนะนำให้ลองดู ว่าชอบตัวเองชอบแบบไหนลองเอาแบบหยิบผ้าขึ้นมาเทียบกับแขนตัวเองก็ได้ครับวิธีการเลือกเทียบกับผิวตัวเองว่าแบบเหมาะไหมอะไรประมาณนี้ครับผมคิดว่าน่าจะโอเคแล้วก็เป็นช่วยตัดสินใจได้ง่าย
ใช่ก็ถ้าเกิดมีโอกาสได้เข้าไปร้านตัดสูทนะฮะแล้วมีโอกาสได้ปรึกษากับทางช่างสูทต่างๆเนี่ยผมก็คิดว่าก็สามารถ ถามเขาได้นะครับว่าเออเนี่ยเราอยากจะมาตัดสูทแต่ว่าเราไม่ต้องการความแบบเป็นทางการมากขนาดนั้นอ่ะก็ ผ้า Hopsack เนี่ยก็เป็นตัวเลือกที่ดีตัวหนึ่งเลยนะครับเพราะหลังเนี่ยก็อาจจะมาพูดถึงเรื่อง ต่อไปก็คืออาจจะเป็นว่าทำไมถึงเราถึงนิยมเอาผ้า Hopsack เนี่ยมาตัดเป็น sport jacket หรือว่าเป็นผ้า blazer นะครับเราอาจจะแบบตัดเฉพาะเป็นเสื้ออย่างเดียวทำไมถึงมันไม่มีกางเกงด้วยนะฮะก็มันก็มีเหตุผลอยู่เพราะว่าเนี่ยอาจจะด้วยเนื้อผ้าที่มันค่อนข้างจะบางเบานะครับผมมีน้ำหนักที่บางเบานะฮะแล้วก็อาจจะขาดง่ายในบางทีนะครับการตัดกางเกงเนี่ยผมก็มองว่า บางครั้งสมมติว่าเราลุกขึ้นนั่งนะฮะลุกขึ้นเดินต่างๆเนี่ย นะฮะหรือว่าขึ้นมอเตอร์ไซค์ขึ้นรถแท็กซี่ต่างๆเนี่ยมันอาจจะมีการขาดได้นะครับง่ายนะฮะทาง ผู้ชายอย่างเราก็อาจจะใช้มาเป็นเสื้ออย่างเดียวนะครับที่มันจะมีความลำลองนะครับเราสามารถหยิบไปไหนก็ได้ครับหยิบไปเที่ยวต่างประเทศนะฮะขึ้นเครื่องบินเสื้อแค่แจ็คเก็ตตัวเดียวเนี่ยผมว่ามันสามารถใช้ได้แทบทุกงานเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นแบบไปสัมภาษณ์งานนะครับก็ถือแจ็คเก็ตตัวนี้ไปได้นะครับผมโดยเฉพาะสีที่เป็นสี navy blue นะครับผมคิดว่า มันเป็นสีที่ใส่ได้กับหลายกางเกงนะครับถ้าเกิดใครที่กำลังมองหาแจ็คเก็ตดีๆตัวหนึ่งนะครับจริงๆตอนแรกเนี่ยคือถ้าเป็นเสื้อ VBC Hopsack เนี่ยผมตัดสินใจอยู่นานนะที่จะเลือกตัวนี้นะครับผมก็ผมตัดสินใจมาเลือกผ้านี้ได้ก็เพราะว่าตอนแรกเนี่ยผมก็คือคุยกับเจ้าของร้านคุณพีเนี่ยว่าเราอยากจะได้เสื้อที่แบบ ใช้ได้ค่อนข้างนานระยะเวลานานใส่สบายไม่ร้อนไม่ได้อยากจะแบบใส่แบบเหมือนกับดูให้แบบมันดูเป็นทางการทุกวันทุกเวลาอย่างเงี้ยบางวันเราอยากจะใส่กางเกงยีนกับรองเท้าผ้าใบนะหรือบางวันเราอาจจะใส่แบบไปสัมภาษณ์งานผูกเนคไทแล้วก็สามารถใส่ได้นะครับคือมันแบบเป็นเสื้อที่แบบเขาเรียกว่าใช้ภาษาอังกฤษว่าเป็นคำว่าเป็น versatile นะฮะในการใช้งานครับผม
สีก็ถือว่าสำคัญในระดับหนึ่งนะครับ ถ้าเกิดอย่าง Hopsack ที่อย่างคุณแม็กเลือกเป็นสี navy อย่างเงี้ยมันมีความ อเนกประสงค์ในการที่เราจะเลือกหยิบมาใช้ ไม่ว่าจะเป็นอย่างเนี้ย look casual ของคุณแม็กก็เป็นแบบกับเสื้อยืดเกงยีน สามารถหยิบแจ็คเก็ตมาคลุมแล้วมันก็จบ look ได้แบบเท่ๆเลย หรือว่าถ้าเกิดจะไปสัมภาษณ์งานหรือเข้าออฟฟิศเปลี่ยนจากเสื้อยืดเป็นเสื้อเชิ้ตกางเกงยีนเป็น dress pants สักตัวผูกไทแจ็คเก็ตตัวนี้ก็ยังไปกับชุดนั้นได้หนึ่งเลยสีที่สำคัญสีเนี่ยมันช่วยในการ เขาเรียกว่ายังไงอะแต่ละโอกาสดีกว่า แต่ละโอกาสถ้าเกิดสีมันมีความสำคัญในการเราจะเลือกว่าไปแต่ละโอกาส ได้พอสมควรอย่างสีกรมหรือ Hopsack ที่เป็นสีเทา charcoal เทา mid gray อะไรประมาณนี้ มันสามารถใส่แยก ได้ทั้ง casual แล้วก็เป็นแบบว่า look ทางการ มันมีความเป็นกึ่งทางการนะครับประมาณนั้นดีกว่า texture Hopsack จะมี สิ่งที่น่ากังวลก็คือด้วยความที่การที่มันทอหางเนี่ยครับ เราควรจะต้องระวังเรื่องการที่แบบเราจะไปเสียดสีหรือไปโดนอะไรเกี่ยวสักหน่อยหนึ่งเพราะว่าด้วยความที่พอมันทอหางปุ๊บสิ่งเวลาเราจะโดนเกี่ยวอ่ะมันจะแทรกเข้าไปได้ง่าย พอมันแทรกเข้าไปได้ง่ายเนี่ยมันจะทำให้เกิดรอยแบบ เขาเรียกยังไงมันเป็นเหมือนรูมดเล็ก ๆ อะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆ ถ้าเกิดแบบว่าสำหรับผมผมคิดว่าในระยะยาวมันก็เป็นปกตินะที่แบบว่าเสื้อมันอาจจะมีแบบรอยสะกิดอะไรนิดนึงบ้างสำหรับผ้า Hopsack มันก็เป็นเสน่ห์ของมันอีกอันหนึ่งเหมือนกัน แต่ถ้าเกิดเราใส่เข้าออฟฟิศใส่เที่ยวปกติไม่ได้แบบว่าแล้วระวังดีๆ มันก็ยังคงความสวยงามของมันอยู่ดีครับผม
โอเคครับผมก็จริงๆก็นี่ครับก็เป็นเสน่ห์ของผ้า Hopsack นะครับผมก็ว่าหวังว่าจะเป็นไอเดียนะครับช่วยเพื่อนๆบางท่านเนี่ยที่กำลังมองหาเสื้อสักตัวหนึ่งดีๆสักตัวหนึ่งเนี่ยหรือว่ายังคิดไม่ออกว่าเราจะเลือกผ้าแบบไหนดีในการที่จะไปคุยกับช่างนะฮะก็ผมก็อาจจะแนะนำว่าผ้า Hopsack นี่แหละเป็นตัวเลือกที่ค่อนข้างจะน่าสนใจนะครับสำหรับ ใส่ในบ้านเราหน้าร้อน ด้วยอากาศร้อนๆแบบนี้นะครับผมยังไงก็ฝากเพจของเราด้วยนะครับผมเดี๋ยวเอาไว้มาติดตามในเพจคลิปต่อไปแล้วกันนะครับ ครับผมสวัสดีครับ